สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเก็บฟักแม้วเด้อจ้ะ ฟักแม้วหน่วยใหญ่แล้ว แล้วลมแฮงแฮง ก็เลยสิเก็บ เลือกเก็บหน่วยใหญ่ๆก่อนจ้ะ ลมแฮงคักตั้งแต่เมื่อวานแล้วจ้ะ 2 มื้อ 3 มื้อมานี่พายุเข้า เดี๋ยวฟักแม้วสิหล่น เก็บสวนไอ้ข้างบ้านก่อนจ้ะ ดูเถอะ หน่วยเต็มเลยพุ้นน่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ใหญ่ ดู
รู้ไหม
เออ ลมแฮง มีแต่ลมพุ้นน่ะ ดีที่นางบ่หล่นเด้นี่ ลมแฮงแฮง เมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืน ลมเบิดคืน แต่ว่านางบ่หล่น นึกว่าแต่สิหล่นสายเสียอันแตกซะเบิด แต่ว่าบ่หล่น โชคดีไปจ้ะ ดูสิ ลมแฮงแฮง มันสูงเด้ ต้องปีนบันได ปีนบันไดเก็บจ้ะ สูง หนาว ลมแฮงหนาว ลมเป่าหน้า เฮ้ย หนาว หนาว เออ ลมแฮงหนาว หนาวจังเลย เยอะแยะเลย อันนี้ขนาดสวนข้างบ้านเด้อจ้ะนี่ สวนหลังบ้านแฮงอันตรายค่ะ ให้แฟนเป็นคนเก็บ ขนาดคนตัวสูงปีนบันไดเนาะ ยังพอดีเนาะ ส่วนอันข่อยสิไปยืนเก็บนี่ ยืนบ่ถึงดอกจ้ะ หลายคัก สนใจอันทักมาซื้อได้เด้อจ้ะ อยู่ฮอลแลนด์เด้อ ขายฟักแม้วสดๆเด้อจ้ะเนี่ย กินสดๆ สดๆจากต้นเลย เก็บสดๆจากต้นเลยจ้ะ ผักสดๆมันก็แซ่บเนาะจ้ะ บ่คือในร้านค้า ร้านค้าเขาอันอยู่หลายมื้อ ดูหน่วยนี่ออกอันงอกแล้วเนี่ย หน่วยนี่งอก พอนางเริ่มหน่วยใหญ่นางก็งอกเด้ ได้แล้วหน่วยหนึ่งนี่ ได้แล้วถังหนึ่ง แม่ดู นี่ หน่วยนี่ ดู นางอันแทงโนนี่ ตัวใหญ่ๆจ้ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆเลย เก็บได้กินโดนได้จ้ะ เก็บไว้กินโดนถึงปีหน้า ถึงเดือนพุ้นละ เดือนมิถุนากรกฎาพุ้น เก็บได้จ้ะ เฮาเก็บไว้ในบ้าน เก็บของหรือว่าห้องเก็บรถที่ว่าอากาศเย็นๆน่ะจ้ะ เอาผ้าคลุมไว้ ก็อยู่ได้โดนเด้อ มีแต่ลูกใหญ่ๆเนาะ แหม ลูกใหญ่มากเลย ลูกใหญ่ๆลมแห้งดูใบนางอันเหี่ยวไปเลยใบสอยใบเหี่ยวเพราะว่าลมพัดเนาะ ตรงนี้แห้งใหญ่เพิ่นอยู่ใต้กล่องอันใต้กล่องแห้งแต่หน่วยใหญ่จ้ะ ลูกใหญ่เพิ่นน่ะ ใหญ่กว่าปีที่แล้วมั้งเนี่ยใหญ่คัก เห็นในนั้นแทงน้อยอีกแล้วนะ ในนี่แทงน้อยอีกแล้วนี่ ในที่เราแทงน้อย ลมลมลม โอ้ยดูลูกตรงนี้ดู ลูกนี่ใหญ่มากเลยลูกบนเนี่ย โบเฟินยอโฮ
Ja,
เฮ้ยโครดเนาะโอ้ยดูฝักแมวไหมหน่วยใหญ่เถอะ
saai. Hey.
เออ ลูกใหญ่ ถังที่สองถังนั้นยังบ่เต็มดอกแต่ว่า หิวอันลงจากบันไดยากจ้ะ โอ้นั่นน่ะเป็นหยังล่ะ นั่นน่ะข้างๆเน่าเตะ ผักชีจีนผักชีจีน เอ๊ะ ดูผักชีจีนดู ไปกินหน้าหนาว อยู่ถึงล้างน้ำก็มีแล้วมั้งเนี่ย
Hm.
มีไหมเออ อยู่ถึงล้างน้ำ ติด ฝัดสิฝัด <laughs> ห่วยมันเป็นอันดันใส่อันล้างน้ำ ดึงบ่ออกเลย
Deze.
อ่า ใช่ ออกไหมออกไหมไม่ออก โอ้เฮา กระปุดบ่ โอ้ย อยู่ในใหม่ <laughs> ดึงออกมาแหว่งเลย
Kaputt, hè?
เออ แหว่งเลยแหว่งเลย
Hey. Hier.
คุณอ่ะ ไม่เป็นไรมีเยอะแยะ โอ้เสียงรถมอไซค์เกือบหมดแล้วตรงนี้ เห็นหน่วยนี่ก็ออกหน่อยแล้วนี่ หน่วยนี่เป็นหยังก้นเกิน บ่ค่อยงามเลยหน่วยนี่ ออกหน่อแล้วแก่แล้วนี่เอาไปปลูกได้แล้ว บักอื้อเบิ่งบักอื้อก่อน ลมแฮงบักอื้ออันใกล้หนาวเลยใกล้จะได้เก็บฟักทองก็ได้จ้ะนี่บักอื้อกับฟักทองอันเดียวกันเด้อ ภาษาอีสาน ฟักทองฟักทอง มีไหม ฟักแม้ว โอ้ดูลูกนี้สิ
Ja.
ใหญ่ไหมใหญ่เนาะ เมียบอกอย่างเดียว เอาในนี่ก็ออกน้อยแล้วเนี่ย นี่โอครุย นี่ เนี่ย
Nooit. Oké.
หมดยัง หมดแล้ว หมดแล้วมั้งฝั่งนี้
Niet nooit.
นิดหน่อยนิดหน่อยฝั่งนี้ ลูกใหญ่หมดแล้วฝั่งนี้ อันนี้มาเก็บฝั่งนี้เลยจ้ะ ใหญ่มาเก็บฝั่งนี้ ทางนี้ก็หน่วยใหญ่หลายคือกันเด้ ทางนี้เขาอาจจะเก็บถึงอยู่นี่ซอยกันเก็บได้ ลมยางแฮงเลย ลมแฮง ลมแรงลมแรง ฝนลิ้นนี่เหรอ
Moet je grote bewaren.
อย่า
Nee, verhangen.
ทางนี้หลายหลาย ทางนี้มีแต่หน่วยงามๆจ้ะมีแต่หน่วยงามๆ ลูกใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย ฝั่งนี้ หน่วยน้อยก็มี ตัวต่อ ตัวต่อก็มี เก็บบ่ถึงอันสูงเก็บบ่ถึงให้เพิ่นเก็บ เก็บเลยเก็บเลย อึ๊บ <laughs> หลายหลายเนาะ หลายหลาย โอ้โห หลายจังเลย ดูตรงนี้เถอะ เอา ไม่ถึงต้องบันไดค่อยต้องใส่บันไดจ้ะ ใช้เบื้องตรงนี้เด้อฝรั่งก็ลังเลยเนาะฝรั่งตัวสูงเนาะ ดูตรงนี้เถอะ ตัวนี้ต่ำๆตัวนี้เก็บได้อยู่ต่ำ ดูหน่วยดูดกดกสะอ่อนจ้ะ ดูหน่วยเถอะ ดกคัก สะอ่อน พุ่นน่ะ สะอ่อนสะอ่อน ฝนตกแล้วฝนตกฝนตก ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
Oké.
เก็บได้แค่นี้ก่อนจ้ะมื้อนี้ฝนตกเลยหยุดเก็บจ้ะเดี๋ยวมื้อหน้าสิเก็บ อันให้เบิ่งใหม่อีกเด้อพุ่นน่ะ มีแต่หน่วยงามๆเด้หน่วยใหญ่ยังเหลือเต็มเลย สวนหลังบ้านเหลือเต็มจ้ะ นี่ ต้องเอารถเข็นไปใส่พุ่นละดันหลังบ้านจะเหลือหลาย เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะ และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า